ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจ รอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่าง เปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่าง ยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทาง ใฝ่ฝัน จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้าง รวมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีวันนั้น คอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้